นี่อิงฟ้า ละครไมซากุระเรื่อง ครอบครัวแสนสุข อี พี ที่สี่มาแล้วค่ะ นี่พี่อิงฟ้าลูก น้องพิงกี้หายตัวไป
หรอคะแม่ หรอคะแม่
รีบไปหาตัวลูกน้องเขาสิ เราจะได้รีบไปทานอาหารในเมืองกัน
โอเคค่ะ
ด่วนเลยด่วนเลยยายอิงฟ้า
ค่ะ
น่าจะไปที่สวนนะ เพราะว่า เอออะไรนะ เพราะว่าพิงกี้ชอบไปที่สวนน่ะ
ไปตรงมา
ใช่ใช่ใช่ทางนั้นแหละ รีบรีบหาพิงกี้เร็วๆเข้า เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเอานะ
โอเคค่ะ พิงกี้ พิงกี้อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงพิงกี้
ยับปัตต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 ปัตพิงกี้จะอยู่นี่ไม่ไป
อยู่ไม่ได้พิงกี้ต้องไปทานข้าวกับพ่อกับแม่ก่อนนะ ค่อยมาเล่น
ไม่ไป
เดี๋ยวพี่ซื้อขนม
พิงกี้ไม่ไป
เดี๋ยวพี่ซื้อช็อกโกแลตให้กิน
ก็ได้ไปก็ได้
โอเค
ได้มาแล้วสินะอิงฟ้า ว่าแต่พิงกี้แกไปเล่นโซนที่ไหนล่ะ
ตรง
ใช่ ใช่แล้วล่ะอิงฟ้า
ไปเล่นตรงสวนค่ะ
ว่าแล้วไงล่ะคะ คุณ นั่นล่ะสิ
แล้วเมื่อคืนนี้
อร่อยมิจะอิงฟ้าลูก ว่าแต่เถอะ อ้าวพี่ยายพิงกี้ไม่ได้มาด้วยหรอน่ะอ่ามาอยู่เนยยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อ พอดีพี่มองไม่เห็น อร่อยไหม พิงกี้
ไอ้ยายไอ้ยาย
อาหารรู้ดี
ใช่จ้ะลูก นานๆครั้งจะได้มานะเนี่ย สี่ครั้งต่อปี
อืม
ใช่แล้วล่ะ ที่นี่อร่อยมากเลยนะพิงกี้ อิงฟ้า แล้วนี่อิงฟ้า
ใช่แล้ว
จบไปจะไปทำงานอะไรล่ะลูก อีกปีเดียวลูกก็จบแล้วจากการเรียนแล้วนี่ ทำอะไรก็ได้
ทำเป็นหมอค่ะ
อ๋อ เป็นพยาบาลเหรอลูก แม่ขออวยพรให้โชคดีนะ แต่ก็เถอะ
ค่ะ
แม่ก็อยากให้มาสืบธุรกิจต่อจากพ่อเขาเอา ไม่เป็นไรหรอกคุณ
ค่ะ
ลูกเขาอยากเป็นหมอก็ให้ลูกเขาเป็น พิงกี้จะดูแลธุรกิจของพ่อเอง หัวเราะก็ของเราไม่จะได้เล็ก <laughs> จริงเหรอจ๊ะพิงกี้ ตัวเล็กเท่านี้พนักงานจะมองเห็นไหมน่ะ ระวังเขาเหยียบหัวตายเอานะจ๊ะ คุณแม่พูดอะไร พิงกี้นี่แหละจะดูแลธุรกิจของพ่อเอง ใช่ไหมพี่อิงฟ้า
ใช่ใช่
อิงฟ้าลูกเฮ้ย